เพียงแต่ว่าตัวเองจะมีโชคไหมล่ะลูก จะเลือกถูกไหม บางคนก็มื่นบาดิบอกตัวเดียวโลดขั้นแน่ถึงว่าค่ะ มื่นเลยยืม
ครับ
มื่นบาอยู่ได้
<laughs>
ขั้นแน่จริงว่าค่ะ เรื่องแน่ว่าแน่มันดูที่การกระทำกับของ ครูบาแน่น่ะแน่บ่ แม่นบ่
ครับผม
แน่ไหม จริงไหมความคิดจริงไหม ความคิดแตกต่างกันบ่ ก่อนที่ได้โตอย่างง่ายๆมีความคิดแตกต่างกับมึงบ่ เรามีดีแค่ไหน เราสัตย์ซื่อแค่ไหน เรามีการเสียสละแค่ไหน มีศีลมีธรรมทำได้ ที่เอาตรงๆเลยว่ะ มันเป็นจังไง
ครับ
เพราะฉะนั้น คือการกับงมเข็มในมหาสมุทรแม่นบ่
ครับ
เรื่องง่ายๆคือปอกกล้วยเข้าปากมือบางสิ่งบางอย่าง มันกับว่าง่ายขนาดนั้นขั้นง่ายขนาดนั้นเขาบ่ทำมาหากินดอกเด้อ
ครับผมครับ
แม่นบ่ เขาก็นั่งไหวโพ่นอย่างเดียวนั่นว่ะ เนาะ คนเฮาต้องหูจักดื่มโรงทำมาหากิน เชื่อได้แต่ไม่ให้ลูกหลานงมงายนะลูกนะ เชื่อในสิ่งที่เราเห็นแล้วเชื่อในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ อันใดจริงอันใดเท็จเข้ากับพิจารณาด้วยจิตด้วยใจแล้วลูกเด้อ ไม่เป็นไรจิตวิญญาณคนตายไปก็เป็นจิตนะคะ จิตวิญญาณ บางสิ่งบางอย่างแม้แต่ลูกค้าเทวดาเจ้า การนั่งบ่สามารถที่บอกตรงๆได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
มันเป็นจังค่ะมันผิดกฎสวรรค์ไงลูก นั่นจังทางเพิ่นว่าให้เดาให้โดนแบบนั้นบ่
ครับผม
นั่นล่ะคือแต่ละหน้าเบิ่ง อันใดสมควรบ่สมควร อันใดสมควรเฮ็ดกับบ่สมควรเฮ็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็อยากวัดใจคนคือกันวัดใจลูกหลานคือกัน ว่ามีความชัดคือจริงบ่การถึงมาขอเพิ่นน่ะ ถ้าไม่100%แม้ว่าบ่100%ก็จัก85ถ้าไป ให้ดูจัก85%มันก็ยังพ่อวัดเวียงกันได้เลยดิม
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
อันนี้อ๋อ มือแต่อยากได้มือแต่อยากได้เอาเต็มที่เอาเต็มที่ เปอร์เซ็นต์บ่มีจ้ะ เธอคือไรก็มีจัก85%แล้วเห็นว่ากระดาษขั้นเพิ่นสิใหายแม่นบ่ลืม
ครับ
มาเป็นจักทางได้แม่นบ่บอกเสียเอก
ครับปู่
ว่ามันนอนหลับ
<laughs>
<laughs>
ว่ามันนอนหลับมือนี่คือว่าขั้นนี้ว่าคือว่าเราบักเสียเอก บ่ร่างจักคือ
ออกมื้อวานนี่ปู่
บ่ร่างว่าคือแล้ว
บ่ล้าง <chuckles>
รถบ่ร่าง พอไม่ดูดอกแล้วหาเบาหลายว่าทำไมก็ตามคิ้วคิ้วบ่คือ
<laughs> คิ้วติ <chuckles>
บ่คือ อีพอว่าค่ะมือนี่คือรถขั้นไหนเนาะ ว่าค่ะ คือรถขั้นขาวดีกว่าเนาะ
คันขาวของปู่แม่นบ่ปู่
คือรถขั้นขาวของพอนี่แหละ
อืม
ไปธุระธุรังกับคือขั้นนึงขั้นแดงบ่คือค่าแพง
คันแดงลำโพงจองแล้ว เครื่องเสียงปู่จองแล้ว
บ่คือว่าจะใช้งาน
ครับผม
เอาขั้นอีขับขาวนึงล่ะ ขั้นอีหมาโมงนึงล่ะ
ครับ
คือขั้นนึงล่ะไปธุระธุรังก็ได้
อืม
ถามว่ามืออื่นก็คือแต่พอบ่ไง มืออื่นบ่ท่านบอกแล้วเพราะว่า คือขี้ขั้นใด
ครับ
เพราะว่าพ่อกับบ่แน่ใจคือกัน มืออื่นนี่เดี๋ยวพอพิจารณารถ เบิ่งกันว่ารถขั้นไหนมันถือขี่ไปได้ หารำขั้นกับไม่คือแล้วดื่ม
ครับ
ไม่คือถ้าตายว่ามีแต่ขวนโอ้บ่คือแบบยันตายกลางทาง พักไม่แต่ว่ารถดื่มไปได้รู้ได้หมู่ว่า
ครับผม
ไปได้รู้ได้ดื่ม เห็นว่าจังทันกับพ่อคือเหลือรู้ได้
สิขี่ สิขี่ไปฮอดวันที่16พู้นล่ะปู่
ว่าได้ตัว
ได้อยู่แม่นบ่ปู่
มันบ่ได้เก่าก็เลยล่ะ
ครับ
รถยืมกับพ่อขี่ไปขี่มาได้รู้ได้
ครับ
พ่อขี่บางพ่อขี่รู้แล้วรถยืมไปได้
ครับ
ขี่หาว่าที่16ก็ได้ประหยัดน้ำมันดีเพราะว่า
ครับ
เนาะ
ครับ
ประหยัดน้ำมันดีเลยรถยืม
ครับ
พ่อขี่
สาธุสาธุปู่
ลูกหลานก็ได้ขี่ไปนั่งกันไหมพ่อฝาก
ครับ
ขี่ไปนั่งกันได้ร้ายผู้ร้ายคนอีนั่งหนักหน่อยก็ขี่ไปนั่งได้หรือล่ะขั้นอยากไป ได้หรือแบบ รถพอว่าคือแบบมันถือเก้า จอดไว้มือละ
ครับ
เอาไปกับคนไปขูดไปขีดว่าเป็นท่า จอดไว้มือละแต่ว่าของดื่มมันว่าเป็นหนังเลยมันถูตายรู้เลย
<laughs> ครับ สู้ตายปู่
บุกดังเดี๋ยวไปในป่ากันน้องบุก
นั่งหลังได้บ่ครับ
ครับผม
คือฮอดนอนฮอดโทนไปคือยืมไปเครื่องแห้งรู้ไร
ครับ
เขาป้าเขาลงว่าเป็นหนังพอว่าการไปได้มั้งรถพอค่าแพงเบ้าก็เบ้า
ครับ
อืม
เพราะว่าอยากเอาไปไหน อยากจอดไว้มือว่า แต่เขามางานไกลโอ้ถือว่าเนาะ มาถือรถพอว่าเนาะพอว่า ผู้ใดมาไกลระวังให้ดีเนาะ ลองเบิ่งทางละมาอิงว่าได้ไร
ครับผม
มาหาอิงว่าพอว่าได้ไร อิงไปอิงมารวยลงตายค่ะข้าคือคุณเลยแล้วไปหาเรื่องยืมเอ้ย
<chuckles> ครับผม
ไปถึงนอนอยู่ยืมก็ไปน้ำละดิมทักว่าไปน้ำละดิมอิงรถอิงพอผ่านคือว่า ไปหาอิงรถจากของผมจะไปหาอิงรถพอ
ครับ
รถจากของกับมีหอดห้าวคนตัวอยากนอนกับไปนอนครับแม่งบอก
ครับผม
อยากไปอิงกับไปอิงทำไมไม่ถึงงานนะแม่งบอก
ครับ
รถพอว่าโอ้จะมาไก่เถอะ มันถือขีดถือควรนะว่าข้างคือยี รถยืมไปได้มั้ยบ่ได้แพงเนาะยืมเนาะ
ครับ
รถแบบเสียอีกกับขี่คือกัน
<chuckles>
คืออันนี้ก็ได้เพราะว่าคือ แต่ว่าของยืมไพ่ดูกันนะว่าได้ดังใจอยู่ดิ วันที่16กับเบิ้งกันด่านอยู่นะว่า
ครับผม
เนาะ ด่านอยู่หรอ ด่านนั่งพอ ด่านอยู่กันนะว่า เป็นนั่งคือด่านพอรถยืมเป็นนั่งคือด่าน ด่านมันบ่แน่
ครับ
ด่านบ่แน่นั่นล่ะพอว่ากัน ว่า ขั้นบ่แน่เขาบ่ให้ออกหรอกวันที่16แม่บอก
ครับผม
แม่บอกดิ
ครับ
ก็เขาถือให้ออกวันที่16ว่า มันเป็นหยังมันถือว่าแน่เดียว ผู้ใดเถียงว่าถือเกิดกัน
ครับ
ผู้ใดเถียงว่าถือเกิด
บ่มีผู้เถียงดอกปู่
ก็ยังว่ามันแพงรถพอนะ
ครับ
แม่บอก
ครับ
ว่า
ค่ะปู่
มันบ่ไก่กันได้พอว่า
โอ้
คิดแต่ละหน้าเบิ่งดูหน้าหน่อยเขาจะคิดพอบ่ แม่นบ่
แม่นค่ะปู่
เป็นนั่งดื่มเป็นนั่งเลขรถมาคือขายของพอ
ครับ
ของอีพอถือเก็บ ของยืมถือหก ของยืม60ของอีพอ70มันคือไก่กันแค่พอว่าทางว่า
<laughs>
แม่นอีหลีได้ใกล้กันก็แต่ว่ารถพอ บ่ขี้กันยังว่าจอดไว้มันแพง
ครับ
แต่ว่าของยืมมันไปได้เข้าใจไหม
เข้าใจปู่
ผู้ใดที่คือรถ ดื่ม ของพอเหลือคนเนาะบ่ได้ร้า
ครับ
ยังว่าไปอิงร่องเมืองแล้วอิงไปอิงมารวยทักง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 ักเขาคุณนี่
<laughs>
จะไปหาอิงแล้วรถพอกันยังว่า อิงรถดิ่งแล้วรู้ให้ว่าเป็นหยังแม่งว่า
ครับ
อยากคืนก็คืนอยากลงก็ลงอยากนอนก็นอน
โอ
อยากอิ่มก็อิ่มแต่ว่าขั้นอยากขับยิ้มว่าให้ขับได้
ครับ ครับ
ยิ้มจะเป็นคนขับเองนะพ่อนะว่าฐานว่าไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ครับ
สบายใจไปบ่
สบายใจแล้วปู่
สบายใจเลย หูจักแล้วแม่บอกว่าถือคือขั้นไหน
ครับ ครับปู่
เพราะว่าขั้นของยิ้ม ไปได้เขาป้าเขาลงไปได้หมดคืนผู้คืนพระ เครื่องมันแรงเครื่องแรงคือเบิ่งแล้วเมื่อคืนเครื่องแห้งแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
บ่แม่นธรรมดาระวังหกแล้วพอแล้ว
ตกใจ
ตึงร่างหนักงอจากหัวใจว่าว่ะ พ่อก็ยานน้ำมันหกก็เลยค่อยกินทั้งที เป็นยังคือว่าเมื่อคืนนี่พ่อคือว่าเมื่อคืนนี่ว่าค่ะเอาพ่อก็ว่าคือของดื่มได้ แม่บอกละยืม
แม่น
แม่นครับ
ครับปู่
ก็นั่งเว้ากันอยู่นั่นนี่พ่อก็นั่งว่าเปลี่ยนขั้นไหมยังว่าถือไปขี้เครื่องดื่มไปจองไปแล้วที่มั่งกองกอจองไปเขาคืนก็ยังว่า
อืม
ก็เลยได้ขี่รถดื่มนั่นเด้ก็ยังเบาอยู่นั่น บ่ฟังบ่ ระวังหกแล้วพอ โอ้ยทั้งพ่อแม่ลืมใช้แว่นตาทั้งพ่อมันถือหกละแม่โอ้ตายตายตายบาด
ลูกว่าอยู่
โอ้ กินทั้งก้อนทั้งใช้แว่นกันแล้วบาดตายตายหกบาทนี่แหละหกคักคักแล้วบาทว่ามีแว่นเบิ้ง เบิ้งกันโอ้ยเกือบหกเนาะ บาดได้แค่ลืมแว่น อันบักเสียเอกก็ว่าบอกนะ
<chuckles>
โอ้ยทั้งพ่อบ่เห็นหูเว่าละนะ ทั้งพ่อเว่าตามป่าตามดงไปเนาะ บาดได้แค่มันบ่มีแว่นเบาโอ้ยเว้าตามป่าตามดงไปเนาะอีพอว่าค่ะ
ครับ
เสียจวนคือกันได้มากกับบ่ทวงว่าพ่อคือบ่ใช้แว่นกับบ่ว่าละ
ครับ
พากันลืมหมดตัวอย่าง
ลืมหมดเลยปู่
ลืมแว่นว่ะ
หล่อคือเก่าล่ะปู่
ก็คือเก่านั่นแหละแต่ว่ามันบ่เห็นหูอย่างมันหกอะเลย
มันเลยหก
<laughs>
โอ้ยแถบหลาย